สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าทัย Japan นะคะ วันนี้ป้าทัยก็ ตอนนี้ป้าทัยมาอยู่กรุงเทพนะคะ แต่ว่ากำลังจะกลับญี่ปุ่นแล้วค่ะ ช่วงที่ป้าทัยมาอยู่นี่มีนกอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ชีวิตของนกกระจิบนะคะ ตกจากรังค่ะที่วัดนะคะ แล้วหลานป้าทัยก็รับมาเลี้ยงดูตั้งแต่เล็กๆค่ะ แล้วป้าทัยอยากให้ดูความฉลาดและก็ความคุ้นคนนะคะ เขาน่ารักมากเลยค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตพูดภาษากลางนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆเขาน่ารักมากเลยค่ะ เขาชอบเล่นกับแม่ เขาชอบมุดใต้ผ้าห่มแม่ค่ะ เวลานกมาเล่นด้วยเนี่ยแม่เขาไม่กล้าขยับตัวเลยค่ะ เพราะว่าเขากลัวทับนกค่ะ คลิปนี้ป้าทัยก็อยากจะพาเพื่อนๆไปชมสำนักปฏิบัติธรรมกลีบแย้มจันทร์ด้วยค่ะ เป็นที่มาที่ไปของนกตัวนี้ค่ะหลานเขาได้มาจากที่นี่ค่ะ ก็คือตอนมาครั้งนี้น้องสาวป้าทัยอยากจะทำบุญบ้านใช่ไหมคะ แล้วหลานสาวเขาก็ไปนิมนต์พระค่ะ แล้ววัดนี้กันดารมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆดู เผื่อว่าเพื่อนๆที่อยู่ใกล้อยากให้ไป ทำบุญที่นี่บ้างค่ะ ทางที่ไปที่นี่ก็บางส่วนยังธุระกันดารมากเลยค่ะ เพื่อนๆมีทุ่งนายังไม่เจริญค่ะ ชื่อว่ากลีบแย้มจันทร์นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ทางเลี้ยวเข้าไปจากตรงนี้ไปจะแบบว่าไปลำบากหน่อยค่ะ ถนนไม่ใช่ถนนลาดยางนะคะ ที่นี่ก็อยู่ในหมู่บ้านชาวพี่น้องมุสลิมนะคะ ยังไม่ค่อยมีญาติโยมมาทำบุญเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเดินทางไม่ค่อยสะดวกค่ะ และที่นี่ก็ยังมีธรรมชาติเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนๆเนี่ยตัวเงินตัวทองกำลังเดินข้ามถนนค่ะ แล้วก็ที่นี่มีนกเยอะมาก ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นคลองค่ะ ขุดไปถึงวัดเลยค่ะ แล้วริมคลองนี้ก็จะมีนกมาทำรังนะคะ ดูสิคะนกค่ะเพื่อนๆเขาก็บินจากตรงนี้แล้วก็บินไปตรงนู้นอีกเขาไม่หลบเลยนะคะ เนี่ยต้องขับรถช้าๆค่ะ ถึงแล้วค่ะสำนักปฏิบัติธรรมกลีบแย้มจันทร์ที่อยู่ในที่กันดารในกรุงเทพค่ะ นกก็ได้มาจากที่นี่ค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ก็แฝงลำต้อยติ่งเขตหนองจอกกรุงเทพนะคะ ที่ป้าทัยมาที่นี่กันก็เพราะว่ามานิมนต์พระไปสวดทำบุญบ้านของน้องสาวค่ะ เราต้องเดินข้ามสะพานนี้ไปนะคะ หนองน้ำนี่ก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ค่ะ เพราะมีใบไม้หล่นลงมาทับถมกันอยู่ค่ะ และตรงนี้ก็จะมีรังนกเยอะมากเลยค่ะ นกที่หลานสาวนำไปเลี้ยงก็รังเขาร่วงลงมาในน้ำนี่แหละค่ะ แล้วก็ช่วยไป นี่ก็จะเป็นรังนกอีกชนิดหนึ่งค่ะ เป็นนกขมิ้นหรือว่านกอะไรป้าทัยก็ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ ตัวเขาสีเหลืองๆ แต่มีเพื่อนๆเคยบอกมาบอกว่าเป็นนกขมิ้นค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเหลืองน่ารักมากเลยค่ะ แล้วเขาทำรังอยู่นะ อยู่ใกล้น้ำเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อยู่ริมทางด้วยค่ะ หมากับแมวก็เยอะมากที่นี่ แล้วที่นี่ก็นกร่วงเกือบทุกวันเลยพระท่านบอกค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวก็อย่าลืมแหงนดูข้างบนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าน้องสาวบอกว่ารังเพียบเลยค่ะ แต่ป้าทัยมัวตื่นเต้นแต่ข้างล่างไม่ได้ดูข้างบนเลย พระที่นี่ก็ใจดีมากเลยค่ะ ให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะหลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสเนี่ยได้คุยกับท่านนะเย็นถึงใจเลยค่ะ รู้สึกอบอุ่นมากค่ะ ท่านสวดเสียงดังฟังชัดทุกรูปเลยค่ะเพื่อนๆ ที่ป้าทัยให้เพื่อนๆฟังพระสวดในงานทำบุญบ้างก็เผื่อว่าเพื่อนๆฟังแล้วเพื่อนๆอยากจะไปเที่ยววัดนี้บ้างค่ะ
แต่ว่าก็เอามาเล่นอยู่อะ มือเอา
ลูกนกนี่ก็เลี้ยงตั้งแต่เขายังเล็กๆขนยังขึ้นไม่เยอะเลยค่ะเพื่อนๆจนเขาคุ้นคนมากเลยค่ะ
เล่นในผ้าแม่ยัย
วันนี้วันที่เขาเล่นกับแม่รู้สึกเขาหอบมากเลย
หมุดเล่นในผ้าแม่ยัย
ป้าทัยก็เลยคิดกันว่าถ้าอยู่กับพวกป้าทัยนี่เขาจะตายหรือเปล่าจะปล่อยได้หรือเปล่าก็ตัดสินใจกันอยู่นานค่ะ
วะ
ถ้าปล่อยเขากลัวเขาหาอาหารกินเองไม่ได้ค่ะเขาก็ยังให้ป้อนอยู่เลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจกันว่าดูอีกสักพักค่ะ เพื่อให้เขาชินกับเพื่อนๆที่มาหาก็ใส่กรงไว้ข้างนอกใต้ต้นมะม่วงค่ะ แล้ววันนี้ก็ลองปล่อยดูค่ะเพื่อนๆ เขาก็บินไปแล้วก็บินกลับนะคะเพื่อนๆเขายังไม่ไปไหนค่ะ
หัดบิน หัดบินโอ้
เหมือนเขาไม่กล้าไปค่ะ
บินบิน บินเร็ว ไปบินไปกับเพื่อนนู่น เพื่อนมารับแล้วไปกับเพื่อน สั่งให้เด็กตัวด้วย ไปกับเพื่อนเดี๋ยวเข้า
ปล่อยไปเขาก็ไม่ไปไหนค่ะ เขาก็กลับมากินน้ำในกรงค่ะ เวลาหิวน้ำค่ะ เขาเป็นนกที่ฉลาดมาก บางทีปล่อยไปตอนเช้านะคะ ตอนเที่ยงร้อนเขาก็มาพักในบ้านนะคะ และตอนเย็นไปต่อค่ะ แล้วก็ตอนกลางคืนก็กลับมานอนบ้านค่ะ ใหม่ๆเขาก็ยังไม่กล้าไปไหนไกลค่ะ เขาก็อยู่แถวหน้าบ้านนี่แหละค่ะ แต่ต้องคอยดูเพราะว่าที่นี่มีแมว เขาชอบอยู่บนถนนแล้วทีนี้ถ้าแมวมาเนี่ยเขาก็คงจะหนีไม่เป็นนะคะ ต้องคอยดูให้เขาค่ะ
ไปเดินเองได้แล้วปักก่อน
Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way.
เพื่อนนะ
บางวันก็ทำเก่งไล่เพื่อนแล้วนะคะเนี่ย
ไป
เพื่อนวิ่งหนีเลยค่ะ
Then we can live a better day.
เพื่อน
Then we can live a better day.
เย็นๆถ้าเขาอยากจะนอนบ้านเนี่ยเขาจะมาเกาะที่กรงค่ะ แต่ว่าวันไหนถ้ามีเพื่อนนะเขาก็จะไปกับเพื่อนไม่กลับค่ะ นี่ก็ตอนที่เขาอยู่ในกรงแล้วเพื่อนๆเขามา หาค่ะ
Ashes from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit.
อันนี้ไม่มีเพื่อนเข้าบ้านไหม เข้าบ้านไหม
We should be equal, should be living free. All together, one
เข้าบ้านเปล่า
all together, one and all. All together, one and all. Let's live.
เขาชอบจะอยู่ในมือแม่ค่ะ เป็นเพราะว่านิ้วแม่เขาจะงอๆแล้วก็เข้าไปในอุ้งมือพอดีหรือไงก็ไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ
I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the echo. Where do we start? You can learn to discover a million stars here in the shadows.
บางวันเขาก็หอบค่ะเหมือนวันนี้ค่ะ เขาเล่นมากแล้วเขาหอบบางทีป้าทัยก็กลัวเขาจะตายไปค่ะ
We've got to fight.
มีอยู่วันหนึ่งค่ะฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงด้วยพวกป้าทัยก็กลับกันมืดค่ะ แล้วนกเขาคงจะกลับบ้านแต่เข้าบ้านไม่ได้ค่ะ คืนนั้นก็ทิ้งอยู่ข้างนอกเลยคืนนึงค่ะ
ฝนมาแบบเป็นหน้า
แต่วันนี้ฝนตกรีบบินเข้าบ้านเลยค่ะ
เมื่อวานตากฝนทั้งวันกลัวแล้วมั้ง อย่าออกไปเลยนะฝนตกเปียกมานี่ กลัวฝนเยอะกลัวฝนน้อย มาลูกมาเร็ว โอ้ยฝนตกนี่เข้าบ้านเลยเหรอ มาลูกมา เอ้ยฝนตกเข้าบ้านเลยมา มาลูกมา เร็ว อ๋อฉลาดนี่ฝนตกเข้าบ้านเลยฝนตกเข้าบ้านเลยมา กลัวฝนเลยเนี่ย เอ้ยแกงเล่นนิ้วว้ายมันตีไว้
เอ้ยอย่าตีกัน แน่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 ตัวเล็กก็ชอบไปแย่เออ
ก่อนป้าทัยมาก็เห็นเขามีคู่แล้วค่ะ แต่ว่าสองตัวนี้ไม่แน่ใจนะคะป้าทัยก็อยากให้เขามีคู่ละค่ะสำหรับวันนี้ป้าทัยขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ